สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องสายเปเล่ครับ ผมมาพ้อกันอีกแล้วครับ คลิปหนึ่งครับ มาทัวร์สวนมะม่วงเนาะ มีแต่มะม่วงครับมื้อนี้ กินส้มกันจักหน่อยครับ ส้มปากขึ้นอยากเลย นี่ก็เป็นสวนมะม่วงของบ่าวมาดครับ ที่ติดกันเลยกับของผมเนี่ย ฟังหุ่น ปลูกมะม่วงผม ปลูกพร้อมกันกับพวกนี้ แปลงใหญ่เนาะ แปลงน้อยกำลังงามครับ ของมาด บ่าวมาดเป็นหมากแล้ว ปลอดสารครับ บ่ได้ฉีดยา แล้วของ อันนี้ของน้าครับ สวนของน้าเนาะ นี่ที่เป็นหมาก ผมจะมาเอาม่วงอยู่นี่แหละมื้อนี้ กินส้มครับ แจ่วรสเด็ด หอมแดงเยอะๆ แซ่บๆ ยั่วน้ำลายกันจักหน่อยครับ พาทัวร์ อันนี้เป็นสวนเล็กของเพิ่นครับ มันสวนใหญ่ของเพิ่น สิพาไปเบิ่งทุกสวนเลยเนาะ แปลงน้อยเพิ่นก็หลายไร่ครับ ของน้าเนาะ ไป มีพันธุ์อีหยังก็มาเบิ่งกันครับ โอ้ ตากม่วงมันฉีดยาครับ ฉีดยาเรื่อยก็ห่ออยู่ ห่อไปนำครับ สิถ่ายๆ เบิ่งเนาะ โอ้ ม่วงฟ้าลั่นบ่เนี่ย ดอกมัน หมากก็งามครับ สวยๆ เลย ผมหาเลาะเบิ่งมดแดงเทื่อหนึ่งแล้วบ่มีครับ เพราะทางแง่ไข่มดแดงก็ถ้าจะได้กินอยู่ นี่เป็นน้ำดอกไม้สีทอง สีห่อนี่ก็ราคาหนึ่งนะครับ ที่หน่วยงามๆ เนาะ เรียกห่อหน่วยงามๆ ครับ แต่เขาเจ้าขายแล้ว ส่งขายแล้ว รอบหนึ่งแล้ว เริ่มมีม่วงสุกขายแล้วเนาะ ริมถนนอยู่บ้านครับ อ๋อ น้ำดอกไม้สีทองอันนี้ราคาแพงนะครับ พู้น พู้นเจ้าของเพิ่น เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ทีนี้เนี่ย ร้อยม่วงซะกัน เดี๋ยวเพิ่นดึงจัก จะไปเฮ็ดกินส้มกัน ม่วงนี่นักส้มดีครับ มาเอ้ย หน่อยมันยางอยู่ สวรรค์ครับ เนี่ย ป่วนพ่วงครับ ที่เด็ดเลย ส้มแจ่ว เอ้ย มาเอ้ย พ่วงอีกเลย สุดๆ นี่ครับ เดี๋ยวเอานี่ครับ เพราะว่าหมากมันหลาย งานกอง เอ้ย สวรรค์เนาะ ไปแล้วกัน ของอยู่ไสล่ะ ฮะ หาหมากพ่อ พันธุ์ส้มสามารถเลย ไป พอครับ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของสวนครับ โอ้ ชาวไร่ครับ มาเบิ่งชาวไร่ หดยาหรือว่าฉีดยาครับ เนี่ย เฮ็ดเองทำเองครับ โอ้ เปลี่ยนแต่ว่า เครื่องไทยทำครับ ซื้อเท่าไหร่ 20,000 บาท เครื่องฉีดยา จักถืกบ่ถืก ไปละ มันเฮ็ดเองเบิดครับ มันแปลงใหญ่ก็แม่น มันเปียกย้อนอยู่บ่ ซ้ำนี่ เร่งค่อยโพด ถืกอยู่ดอกครับ จักน้อยๆ อยู่ ลงพื้นเบิดส่วนมาก กุกกุกกักกักอยู่ครับ มือใหม่เนาะ เครื่องก็ได้มาใหม่ครับ โอ้ย ม่วงเพิ่นดกคัก สามารถ นี่ มะม่วงโชคอนันต์ ส่วนมากมันจะเป็นน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้ม่วงเก่าครับ โชคอนันต์ ส้มแซ่บ ส้ม โชคอนันต์เป็นทีหลังหมู่ครับ อันนั้นดอกไม้สีทองนี่หน่วยใหญ่แล้วเนาะ ดกคัก ห่อเยอะเลย เนื้อนี่สวยเนาะ นี่เปิดให้เบิ่งจักหน่อยครับ ว่าห่อว่าผิวมันสิงามส่ำใด ไหน สุดยอดมาก เนียนกิ๊บ ไป หายางส้มอีกจักหน่อยครับ นี่ไปกินส้มกันเลย ต่อๆ กันเลยครับ หายางส้ม สวนมะม่วงครับ แปลงใหญ่ก็ประมาณสัก 8 ไร่ครับ แปลงใหญ่เนี่ย แปลงน้อยก็ประมาณ 12 ไร่ นี่ต้นซ้ำนี่เลย 12 ไร่ รวมแล้ว 20 ไร่ครับ เฮ็ดผู้เดียวครับ หน้ามันคนเฮ็ดผู้เดียวเนาะ จ้างๆ เสริมไปนำครับ พู้นจนฮอดเฮือนบ่าวภูมิพู้น พู้น ไกลพู้นเนาะ บ้านบ่าวภูมิเด้น่ะ พู้นน่ะ สุดฮอดหนทางเลยครับ ห่อแหน่บ่ห่อแหน่ครับ พวกตัวเป็นกระเทยคือเพิ่นว่ากะ เก็บขายครับ นี่ พวกกระเทยมัน แล้วก็เด็ดออก งามเนี่ยก็ห่อ ขี้ร้ายก็บ่ห่อ กระเทยก็เด็ดออกครับ แปลงไงก็เป็นหลายอยู่โชคอันนั้นก็ติดน้ำ โชคอันนั้น โอ้นี่เพียลงครับ เป็นโรคเนาะนี่ เป็นโรค บ่ใบใหม่นี่ครับดอกใหม่คือว่าดอกใหม่ดอกโลนบ่จับหมากเลยนะ สิโลนถิ่มเบิดเลย ต้นม่วงน้อยตัดถิ่มตัวนี่ หมกม่วงน้อยรุ่นเก่าๆเลยครับรุ่น พร้อมบะว่ายังอยู่ต้นหนึ่งนี่ ม่วงน้อย โอเคครับเดี๋ยวพาไปกินสมเนาะได้ม่วงล่ะ อันนี้ม่วงน้ำดอกไม้รุ่นเก่าครับน้ำดอกไม้แบบดั้งเดิมเลย งามๆเลย งาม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  โสะอ่อนเนาะ ทีนี้อาจจะราคาดีอยู่แต่ว่าเป็นโควิดเนาะส่งนอกได้หมดแล้วเดี๋ยวรอเบิ่งครับ รอเบิ่งกันห้างหมดแดงกัน เดี๋ยวกินสมกันเลยครับแซ่บๆเหมือนกันเนาะมื้อนี้ ยั่วน้ำลายจักหน่อยครับ มาครับหอดเทียงแล้ว หอมแดงครับ มะเขือ ทั้งเขียวทั้งเหลืองทั้งพลอยทั้งคืน ม่วงไปย่ำครับ ย่ำเอาครับ ตอนขลุกขลีจักหน่อยๆเนาะต่ำครับ แซ่บๆ สมแก้วครับมื้อนี้ นี่เฮ่ครับข้าวแรง อ่ะ ประหยัดปอก หอมแดงหอมหยังกัน ปลานมม่วงกัน อันสมกันเด้อครับมื้อนี้ ยำมะม่วง สดๆเลย มีเฮียแท้ครับมื้อนี้ มีเฮียแท้แล้วมื้อนี้ บักม่วงอันนี้โคตรสมเลยบอกเลย เนี่ยอุปกรณ์เฮาบักเขือบักขาเทียบ ฟ้านเนี่ยบัดทุกหมากเลยครับนี่เนี่ย เอาเรื่องหนักเลย ขึ้นนี่ หนักไปหน่อยครับ สังสรรค์กันเล็กน้อยครับน้องๆมาเล่นน้ำซื้อหมูมาหั่น คัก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  อ่ะ ย่ำไปเรื่อยครับ ใกล้ละใกล้ละสวัสดีครับมา ตำกันเลย สนั่นหวั่นไหว หมอตกพ่อหมอ นี่ เต็มถาดเลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกหลายๆ ตำลงไปเลยครับ เป็นปลาแดกปลาร้า ครับผงชูรส ครับ บ่ขูดเสียงดังมันก็บ่แซ่บ ไปกินกันครับ มาครับ เรียบร้อย เฮาได้ผักหอมครับ ต้นหอม กินดังก๊อดๆ กันนะ แซ่บๆ เหมือนกันครับ มาเด้อ แซ่บๆ ครับ อยู่ริมน้ำเลย อ่ะ ยั่วน้ำลายกันนิดหน่อยครับ โอเคครับ แซ่บๆ แน่นอน ครับ สวัสดีครับ ครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ กินส้ม มีหอมครับ ต้นหอม ดกกันเลยสองต้น เห็นเขาเจ้ากินก็เป็นตาแซ่บแท้นะ มา แซ่บๆ ครับ ยั่วน้ำลายเล็กน้อยครับมื้อนี้ หอมแดงก็เยอะ พริกอย่างเดียว สีสันบ่มี บ่มีพริกแดงครับ แล้วก็มักครับ ชอบ นะ เข้ากัน ไปเนี่ย เข้าเลยเนาะ กระทากระทา ช่วงวะ บัดนี้นี่บ่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้นี่ รอเลยบัด หลังจากนี้ หลังจากนี้ครึ่งชั่วโมงนี่ บ่ได้ไปไสครับ บอกเลย เฮ็ดดอนหนึ่ง เรียกเดียมากเห็นเหอะ สิมาอยู่ครับ ต้นหอม เข้ากัน ให้พ่อเจ้ากินนะ สวนเจ้าของก็เป็นหมากอยู่ครับ แต่บ่ได้ไปเอา ม่วงเลย แค่เที่ยว กินของผู้อื่นมันแซ่บ หมกม่วง ของบ่แซ่บหรอก เผ็ดเนาะ เผ็ดแต่บ่เผ็ดปานใดครับ โอ้ย บ่เผ็ดเด้เนี่ย หมกหน่อยเลย เอาไว้แล้ว กินส้มนี่วันต่อตรงนะ สิบอกให้ผม ต่อตรงเลยเด้ แต่นี่ก็พอแล้วครับเนี่ย เอ้ย เอาไว้แล้ว หากินหอมแดงกัน แซ่บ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  จะเริ่มงานอิหยังสักอย่างก็ต้องกินส้มกินแซวครับ สร้างความสดชื่นเนาะ นี่ครับ พี่จังไดก็สิพาเบิ่งคอกงัวเนาะ จังไดน้อยครับ เออ เดี๋ยว อร่อยให้กัน เข้ากันดี ต่อไว้ ผม พาเบิ่งคอกงัวครับ ดูนี่บ่ ให้กัน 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 นี่ครับ คอกวัว เฮ็ดคอกไปถ่าละ คันละมีหยังอยู่ มันมีงัวอยู่ ไกลๆ นะครับเนาะ ก็ได้ ไม้ไผ่ขนขึ้นไปเบิด มีเท่าไหร่ครับ ตัดไว้เรียบร้อยเนาะ ยังเหลือหลายเติบอยู่ ไม้ไผ่ก็ได้ ไปเฮ็ดสั้น กำลังวางแผนอยู่ครับ ใกล้ระเบิดแล้ว ขนขึ้นไปใกล้ระเบิดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะครับ ยาวแล้วคลิปนี้ คลิปม่วงเฮาเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กินส้มมื้อนี้ โอ้ ไหวแล้ว เข้าห้องน้ำสามสี่เที่ยละ ไว้ครับ กินส้มนี่ ท้องบ่ดี โอเคครับ ท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กำลังใจเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปรีวิวของงัวเนาะ ก็มาเบิ่งรั้ว ก็มาเบิ่งผักครับ ว่ามันเกิดไป โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ